ค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่เป็นบักดองตะวันตกนะคะ บ้านบักดองตะวันตกนะคะ เรามา ติดตั้งเครื่องนะคะที่บ้านบักดองตะวันตกเป็นจุด แบ่งปันน้ำมินิติกนะคะ แห่งใหม่อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะตอนนี้เปลี่ยนไส้กรองนะไส้กรองประจำปีแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ ทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกภารกิจเลยนะคะที่เราทำจนสำเร็จแล้วแจ๊ก็ยืนยิ้มเลยนะ ชื่นใจเนาะในผลงานของตัวเองนะคะที่ ได้ดำเนินการนะจนสำเร็จนะคะ ลักษณะการติดตั้งเครื่องแบบนี้นะคะอาจจะทำให้เราสามารถที่จะเอามาต้มผักแกงทอดนะคะ ล้างนะหุงข้าวล้างผักล้างจานนะได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นผลดีต่อต่อไส้กรอง เพราะว่าถ้าเราใช้ไส้กรองนะคะเราจะต้องให้น้ำผ่านไส้กรองวันละสามลิตรถึงห้าลิตรเป็นอย่างน้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะสบายใจเวลาเราไปที่ไหนก็ช่างนะกลับมาเราก็มาล้างมาต้มมาอะไรบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้นะถ้าหากว่าได้ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ไส้กรองเราก็จะ ผ่านไม่ไม่มีการหมักนะคะไม่หมักไม่หมักน้ำกลิ่นนั้นกลิ่นนี้ไว้นะคะจะถูกถ่ายเทออกไปเป็นเรื่องดีมากเลยนะคะอันนี้เป็นบ้านของ พี่พลอยนะคะพี่สาวนะพี่สาวพี่หมอต้อยนะคะซึ่งพี่หมอต้อยก็ได้ ได้เอา เอามาไว้นะคะให้คุณแม่เนาะให้คุณแม่ได้ ได้ได้ดื่มนะคะ ได้ดื่มนะคะ เพื่อญาติพี่น้องด้วยนะคะ ได้ดื่มกันหลายคนนะอันนี้เดี๋ยวน้าออนก็จะนะ นะเอามาดื่มเนาะ ก็ได้นะคะ ได้ดื่มแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นหน้าเราหรือเปล่าไม่รู้นะกำลังดื่มน้ำไม่ได้ติดเนาะ เรียบร้อยแล้วนะ น้ำใสละนะ ก็ล้าง เอาจนใสอย่างเงี้ยนะคะ อ่าตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะ นี่พี่หมอต้อยนะคะผู้นำพาน้ำมินิติกนะสู่พี่ๆน้องๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ อำเภอขุนหาญนะแล้วก็เลยไปถึง บ้านน้ำเกลี้ยงด้วยนะคะจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องดีเนาะพวกเราดีใจมากเลยนะคะค่ะตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยลงไปได้ด้วยดีนะคะ ยินดีนะกับจุดติดตั้งแห่งใหม่เนาะ ก็ น้าอ่อนก็หวังว่าเนาะทุกบ้านก็จะมีนะเครื่องผลิตน้ำดื่มนะในครัวเรือนนะคะ แบบที่นี่นะคะ เหมือนทุกบ้านที่ต้องมีทีวีอะนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีนะคะก็มาแบ่งเพื่อนๆเนาะอยู่ตรงไหนก็มาแบ่งมาหาหาที่กินนะ สามลิตรชีวิตเปลี่ยนนะคะขอบคุณมากนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ
สาธิตดื่มน้ำไหมคะ
ค่ะโอสาธิตแล้วนะคะอ่าฮะโอเคโอเค
โอ้อันนี้เซ็นเซอร์เนาะ
สาธิตแล้ว อ่าค่ะใช้เซ็นเซอร์เล็กนะคะอ่าพี่หมอต้อยสาธิตนะคะอันนี้ อันนี้เด็กมากเลยนะคะนะมีมีเพื่อนชมเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกโหทำไมพี่หมอต้อยทำไมเด็กอย่างนี้พี่พี่แต๋วบอกนะคะอ่ะพี่พี่พี่ต้อยก็บอกว่าพี่แต๋วก็หน้าใส <laughs> ต่างคนต่างชมกันนะเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนได้ดื่มน้ำแมกเนติกนั่นเองนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะพบกันใหม่นี่พวกเราจะทานข้าวนะเอออันนี้ตอนนี้ทานน้ำสาธิตนะ <laughs> น่ารักเชียวโอ้โหถ้าดูดน้ำเฉยๆก็น่ารักนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ